สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ หากเลือกเรียนสาขาวิชานี้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้และปฏิบัติงานเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์และอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม วงจรไฟฟ้าเบื้องต้น หน่วยวัดทางไฟฟ้า ประเภทของไฟฟ้า กฎของโอห์ม การวิเคราะห์ตรวจ ซ่อม ต่อ และแก้ไขวงจรแบบต่างๆ การใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้า การทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การต่อแหล่งจ่ายไฟฟ้า การต่อและวิเคราะห์วงจรขยายทรานซิสเตอร์ เครื่องขยายเสียง จบแล้วผู้เรียนสามารถเลือกเข้าทำงานได้หลากหลายหน่วยงาน เนื่องจากเป็นที่ต้องการของหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ช่างอิเล็กทรอนิกส์เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์ เช่น ช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ช่างซ่อมโทรศัพท์ ช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ ช่างซ่อมโทรทัศน์ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคการผลิต เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคซ่อมบำรุง เจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาด นอกจากนี้ยังเป็นที่ต้องการของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เช่น องค์การโทรศัพท์ การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาค เป็นต้น